โอเคก็กลับสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยเลยนะ วันนี้ก็จะมาแจกแอดออนอีกเช่นเคยแอดออนในครั้งนี้ก็จะมีชื่อว่า DragonQuestCraft นะทุกคนถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ โอเคท่านก็เราไปดูแอดออนกันเลยดีกว่า มาทุกคนแอดออนนี้หลักๆ ก็จะไม่ได้เพิ่มอะไรเข้ามาเยอะแยะนะทุกคนก็จะเพิ่มเป็นพวกมอนเข้ามานะทุกคน อันนี้ก็มอนก็จะมีอยู่ประมาณนี่นะทุกคน ก็เราจะแยกเป็นพวกสลามแล้วก็มอนปกติ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอโทษด้วยทุกคนเพราะมีนกมาทำบ้านนกมันมาสร้างรังอยู่บนหลังคาแล้วทุกคนโอเค มาดูตัวแรกกันเลยดีกว่า นี่นะทุกคน พวกนี้ก็จะมีทั้งมอนปกติแล้วก็เป็นบอสแล้วทุกคนนี่เลย ตัวนี้ก็สามารถเทรดของได้นะทุกคน อยู่นิ่งๆหน่อย นี่นะทุกคนของที่เทรดนี่เลย มาทุกคนมาดูตัวนี้กันปึ๊บเนี่ยทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคิงสลามนะทุกคนจะเป็นบอส โอเคเราก็ไปดูมอนเซตต่อไปเลยดีกว่าเนาะ แล้วก็เรามาดูมอนเซตสุดท้าย มอนพวกนี้ก็สามารถเกิดได้นะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะเกิดยากอยู่นะทุกคนมันก็เกิดยากในระดับหนึ่งแล้วทุกคน นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่เลยนะทุกคน นี่เลย เนี่ยทุกคนตัวนี้ก็จะเป็นบอสที่เก่งที่สุดนะในแอดออนนี้ แล้วก็จะมี หมวกนี่นะทุกคนมงกุฎนี่เลย มงกุฎนี่ก็เฮ้ยกระตุก เฮ้ยกระตุกจังเลย อ๋อมันสู้กันมงกุฎนี่ก็ได้มาจากคิงสลามทุกคนนี่ตัวนี้เลย โอเคถ้าใครสนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นได้นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย